สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นิสาก็จะมาทำแกงมัสมั่นเนื้อนะคะ ส่วนผสมก็เดี๋ยวเพื่อนๆดูได้นะคะ ตามคลิปที่นิสาได้ทำไว้ ส่วนผสมก็จะมีเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงสำเร็จแล้ว2ขีด แล้วก็ เครื่องแกงสด1ขีด แล้วก็เนื้อ1กิโลนะคะ เนื้อต้มรวนให้เปื่อยแล้วนะคะ น้ำกะทิก็1กิโลนะคะ เคี่ยวให้แตกมัน ก่อนที่เราจะมาผัดเครื่องเราต้องเคี่ยวให้แตกมัน แล้วก็หน่อไม้ก็1กิโลนะคะ หน่อไม้ก็ต้องต้มแล้วก็บีบน้ำเปรี้ยวออกนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ1ถ้วย น้ำมะขามเปียก ขิงซอยนะคะ ถั่วลิสงคั่ว เกลือป่นนี่1ช้อนชานะคะ แต่เป็นช้อนชาใหญ่หน่อยนะคะ หอมเจียว ทีนี้เราก็มาผัดเครื่องเลยนะคะ เราจะผัดเครื่องด้วย น้ำกะทินะคะ หัวกะทิที่เราเคี่ยวไว้แล้วนะคะ มีอบเชยด้วยนะคะ เราใส่อบเชยลงไปด้วย ในระหว่างที่ผัดเราก็จะเติมน้ำกะทิไปเรื่อยๆนะคะ เราจะช้อนเอาแต่หัวกะทิใส่ลงไปนะคะ เราจะช้อนใส่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีอบเชย มีกานพลูใส่ลงไปนะคะ ในระหว่างที่ผัด เราก็จะผัดเครื่องให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียกลงไปด้วยนะคะ ตอนนี้เราต้องผัดเครื่องให้มันเข้ากันก่อนนะคะ นี่ค่ะน้ำตาลปี๊บ เราจะใส่ลงไปนะคะ ความจริงแล้วนิสาก็ใส่ลงไปหมดถ้วยนี้แหละค่ะ แต่ตอนนี้ก็ต้องทยอยใส่ลงไปก่อนนะคะ เราต้องชิมดูก่อนนะคะ ตอนนี้ก็กะประมาณว่า3ช้อนใส่ลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวมาชิมทีหลังค่ะ ถ้ามันยังไม่ได้รสก็ ต้องเติมไปอีก จริงๆแล้วก็ ถ้วยนี้ก็ใส่หมดถ้วยก็พอดี อันนี้น้ำมะขามเปียกก็3ช้อนนะคะ น้ำมะขามเปียกนี้3ช้อนก็พอดีแล้วก็ไม่ได้เติมทีหลังก็ไม่ได้เติมนะคะ เกลือป่นก็ไม่ได้เติมอีกนะคะ แค่1ช้อน เพราะเราจะเอาหวานนำหน้านะคะ รสแกงมัสมั่นนี้ต้องมีหวานนำหน้านะคะ แล้วก็เปรี้ยวตามมาห่างๆนะคะ ส่วนเกลือนี่ ไม่ต้องให้ออกรสเลยนะคะ เกลือนี้ แต่เราก็ใส่นะคะ เกลือนี่เราก็ใส่เพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมนะคะถ้าไม่ใส่เกลือมันก็รสชาติมันก็จะไปทางไหนไม่ทราบ <laughs> อันนี้ขิงซอยนะคะซอยหยาบๆใส่เพื่อให้หอมนะคะ แกงมัสมั่นนี้เราก็ทานกับข้าวสวยได้ขนมปังได้โรตีได้นะคะ มัสมั่นเนื้อนี่อร่อยมากค่ะ สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อก็ใส่ไก่ก็ได้นะคะ ส่วนผสมก็จะเหมือนกัน น้ำกะทินี่เราก็ใส่ไปเรื่อยๆนะคะเติมไปเรื่อยๆระหว่างผัดเครื่อง ตอนนี้เราใส่ส่วนผสมเกือบครบทุกอย่างแล้วก็ เดี๋ยวจะปิดฝาไว้ให้เดือดนะคะ ปิดฝาแล้วตั้งทิ้งไว้ให้เดือด แล้วเราก็จะมาใส่เนื้อใส่หน่อไม้กันอีกทีหนึ่ง นี่นะคะเดือดแล้ว เราเอาเนื้อใส่ลงไปเทลงไปทั้งน้ำทั้งเนื้อเลย ในน้ำมันก็จะมีความหวานนะคะ แต่บางคนเขาก็จะไม่เอาน้ำเอาแต่เนื้อนะคะเสียดายนี่เสียดายน้ำรวน น้ำรวนนี่จะมีความหวานของเนื้อจะทิ้งก็เสียดายเราก็เอาเทใส่ลงไปเลย ทำให้รสชาติแกงอร่อยขึ้นด้วยนะคะ เติมไปอีกนะคะกะทิแต่เราจะเติมไปเรื่อยๆช้อนเอาแต่หัวกะทิใส่ลงไปนะคะ อันนี้ก็ถั่วลิสงคั่วนะคะใส่ลงไป แล้วก็หอมเจียว เราจะคนนะคะให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะตั้งทิ้งไว้ให้เดือด เพื่อให้ทุกอย่างมัน เราจะเคี่ยวเพื่อให้ทุกอย่างมันเข้ากันนะคะ ในน้ำแกงก็จะมีความหวานความหอม เข้ากันนะคะนี่นะคะ เดือดแล้วหอมเจียวก็จะลอยขึ้นมาแต่เดี๋ยวเราจะเคี่ยวจนหอมเจียวละลายหมดเลยนะคะ หอมเจียวก็จะเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกับเครื่องแกงนะคะ จะไม่ลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะเมื่อเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ดูนะคะเดี๋ยวเราก็ชิม ถ้าน้ำน้อยเราก็จะเติมไปเรื่อยๆนะคะน้ำกะทิหัวกะทิช้อนเอาแต่หัวใส่ลงไปเรื่อยๆดูว่าถ้าน้ำมันน้อยก็เติมลงไปเรื่อยๆเราก็จะชิมรสชาติดูว่ามัน รสชาติมันกลมกล่อมแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราก็มาปรุงอีกทีได้นะคะ จะเติมหวานเติมเปรี้ยวเติมเค็มก็เติมได้นะคะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าแกงมัสมั่นเขาก็จะกินรสหวานนำหน้านะคะ นิซ่าก็จะกินประมาณนั้น รสชาติออกหวานนะคะ แต่ก็ต้องให้มีรสเค็มมาด้วยตามหลังนะคะ รสเปรี้ยวไม่ใช่รสเค็มนะคะหวานนำหน้ารสเปรี้ยวตามมานะคะ ส่วนเค็มนี่ก็จะไม่ให้ออกรสออกมาเลยนะคะ แต่ว่าก็ต้องใส่เกลือเพื่อความกลมกล่อมของแกงนะคะ แกงนี้ถ้าไม่ใส่เกลือก็ ไม่มีความกลมกล่อมนะคะ อันนี้นะคะเราก็มีหัวกะทิที่ยังเหลืออยู่เราก็จะช้อนใส่ไปเรื่อยๆนะคะ เราช้อนเอาแต่หัวกะทิ ส่วนข้างล่างมันจะเป็นน้ำนะคะกะทินี่พอเราเคี่ยวแล้วกะทิมันจะลอยขึ้นมาแล้วก็ด้านล่างจะเป็นน้ำนะคะ เราจะใช้หัวกะทิไปเรื่อยๆ ส่วนแกงนี่เราก็จะเคี่ยวนะคะนี่นิซ่าเติมอีกแล้วนะคะน้ำตาลปี๊บ ถ้ามันยังไม่ได้รสชาติ ที่พอใจเราก็จะเติมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ให้ รสชาติของหน่อไม้รสชาติของเนื้อน้ำแกงนี่เข้ากันนะคะ นิสาลืมซื้อลูกกระวานกับใบกระวาน ส่วนแม่ค้าก็ลืมใส่ให้ในเครื่องแกง เครื่องแกงสำเร็จนี่ถ้าเราซื้อเครื่องแกงสำเร็จแล้วนี่เขาจะต้องใส่ใบกระวานกับลูกกระวานมาให้ด้วยในเครื่องแกงนะคะแต่แม่ค้าก็ไม่ได้ใส่มาให้สงสัยลืม นิสาก็ลืมซื้อต่างหาก อันนี้นะคะเดือดอีกแล้วนะคะ เรามาเปิดดูกันอีกแล้ว นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะชิมกันอีกทีหนึ่ง นิสาจะทำคลิป อาหารไทยอาหารบ้านๆมาลงให้ เพื่อนๆได้ชมกันแล้วก็เป็นไอเดียในการทำอาหารนะคะเป็นแนวทางนะคะ เพื่อนๆสนใจชอบคลิปของนิสาก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะคะ หรือคอมเมนต์ สอบถามนิสาได้นะคะถ้านิสาตอบได้นิสาก็จะมาตอบให้ ในคอมเมนต์นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่กดติดตาม เพื่อนๆที่รับชมคลิปของนิซานิซาขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะคะ นิซาจะทำคลิปมาเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ